สวัสดีครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ วันที่หนึ่งเดือน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับทำการจัดส่งโรตารี่ เอฟ ที อาร์ สองสี่เจ็ดสอง นะครับใส่กับรถไถ พวกคูโบต้าพวกฟอร์ดได้นะครับรุ่นใหญ่นะครับ ฟอร์ด หกพันหกร้อย หกพันหกร้อยสิบ นะครับคูโบต้าพวก เก้าสิบห้า พวกหนึ่งร้อยห้าได้นะครับ ส่งที่ อำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีนะครับตำบลทะเลวังวัด นะครับคุณ คุณพี่เฉลิมเทียนนาวานะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่สุดของฟาร์มเทค นะครับ แถวก็จะเยอะ ที่สุดนะครับ ตีดินละเอียดตีดิน ร่วนดีนะครับ สภาพโดยรวมหัวเกียร์เป็นหัวเกียร์ใหญ่ นะครับเราแถมสลักแถม ยอยแถมเสื้อแถม เติมน้ำมันมาครบเลยนะครับ ห้องโซ่นะครับห้องโซ่เป็นโซ่เบอร์ เบอร์ร้อยยี่สิบนะครับแบบ ข้อหนานะครับหนาพิเศษเป็นระบบการตั้งโซ่แบบอัตโนมัติไม่มีตัวตั้งโซ่นะครับ จริงนะครับ ปรับได้สี่ระดับนะครับขาสกีปรับได้สี่ระดับ ครับ และที่สำคัญนะครับรับประกันหนึ่งปีนะครับจากทางบริษัทนะครับนับตั้งแต่วันที่ซื้อนะครับ รับประกันนะครับหนึ่งปีมีปัญหาเล็กปัญหาน้อยปัญหาใหญ่นะครับโทรเข้าบริษัทได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทร นี้เลยนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับ นะครับตัวนี้เป็นของฟาร์มเทคของแท้นะครับโดยตัวแทนถูกต้องนะครับอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่นะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ ร้านเรานะครับ แตกต่างจากที่อื่นนะครับจะทำหัวอัดจระบีให้นะครับเติมน้ำมันเกียร์ลงไปให้หน่อยนึง นะครับเพื่อหล่อเลี้ยงลูกปืนให้ ทนยิ่งขึ้น ครับ ครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณคุณพี่เฉลิมเทียนนาวานะครับตำบลทะเลวังวัดอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ นะครับท่านใดสนใจสินค้านะครับโทรสอบถามได้นะครับ ร้านเรานะครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า นะครับฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์นะครับ วันนี้ขอบคุณ ลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ